เดี๋ยว
บักเร่สวัสดีค่ะ
ผู้ไหน
นางก็บอกว่า
มันมีมา
อีเธออีเธอก็สั่นว่า
หายไปแล้วนะ
มึงรู้ได้ไง มึงไม่ได้อยู่ตรงนั้นว่าสั่นว่า เออ สั้นๆนะสั้นๆนะ
สำหรับคลิปนี้
นางปอบยานบอกว่า
ลงไลฟ์ก่อน
มึงรู้ได้ยังไงนะ มึงพูดได้ยังไงโกหกคุณประนอมขอบคุณค่ะสติกเกอร์
ถอดปลั๊กก็ตัวนี้นะ บอลลองถอดปลั๊กดู
พูดได้ยังไงโกหก
ญี่ปุ่นมันก็
มึงไม่อยู่ตรงนั้น นะมึงอยู่ไหนไม่รู้คนว่า
เออแล้วมึงอะ
ลองดู
อ่ะ <laughs> จะเฝ้าสวนนั่นเขาคือจะเป็นห่วงเมียแท้หือ
ย่านเจ้าให้เขาเนาะคือ
ว่าบักแปร ใหญ่กันไห้เนี่ยย่านมาย่านไห้เมียนะโอ้โห อยากจะถามยานต่อไปนะที่มันถอบที่มันบอกว่านะไอ้เธอ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มึงไม่อยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยนะ
ป้าแตนจัดเต็ม
มึง พูดได้ยังไง
เปิดปะเปิดปะ
เปิด
ก็อยากจะถามยานว่า
เปิด
ไอ้ยาน ไอ้ตอนกูพูดเนี่ยนะตอนป้าพูดนะคะทุกคนไม่เพราะ ตอนป้าพูดเนี่ยนะคะยาน น่ะไปมุดขี้ตมอยู่ตรงไหนคะ ไปมุดตมอยู่ตรงไหน
ดาวอังคาร
เออก็บอกแล้ว เวลาพูดอะไรเนี่ยนะคะนะ ไปถามหน้าถามหลังซะก่อน วันนี้วันเกิดลูกนะก็ นิดๆหน่อยๆนะคะหอมปากหอมคอ
พอกระใสพอกระใส
พ่อกระใสพ่อกระใส นะเดี๋ยวยานไม่มีแรงลุกมาตอบ เมื่อวานหรือวันก่อนบอกว่าให้เอาลูกมาไลฟ์ด้วยเงียบกริบเลย นะหาเรื่องอื่นมาพูด แต่ก็ไม่แปลกใจหรอกตอนนี้เข้าไปหาหมอดูหมอธรรมหมอดวงแล้ว อะไรนะ ดวงธรรมเหรอ
ก็ได้
ฮะ
ยายเข้าไปหาดวงธรรมแล้ว
เอาน้ำมันหมูใส่เด้อ
ปอนหมูบินขอบคุณค่ะสุขสันต์วันเกิดน้องโอมนะจ๊ะขอบคุณค่ะนะคะ ก็
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลสมรชาแนลจ้า
ยานคู่รักเอชใช่คุณสุนีนะคะก็เอชมันปกป้องเต็มที่ไง
พอดีไม่ต้องกินยังนะว่าอยู่หั่นละ
กลั วพูดให้ยาน
กินซะ กินมากินเลย ก็พอ
พอดีมันมีหลายคนเชียร์ก็เลยพูดไม่เพราะหน่อย
ไปเที่ยวไหน
โอ้ย
ก็แบบว่าได้อารมณ์
3-4 ทุ่มพากันเล่นเกม
ผ้าหอมสิงห์บุรีสวัสดีค่ะนะคะคุณค้ำจูนสุขสันต์วันเกิดพี่โอมจ้าขอบคุณค่ะนะคะ
ทุกคืนพอแล้ว
คุณกันพรน้ำนิ่งนะคะ
มาเป็น
คุณ 13นะคะ
เลี้ยงนะคะปาร์ตี้เล็กๆนะคะ
ป้าคือมีฮะ ป้าคือมีสมาธิแถวนะคะป้านั่งยุบหนอพองหนอพุทโธธรรมโมพุทโธธรรมโม วันนี้กินโค้กนะสงสัยจะไม่หลับเลยจะไปคุยกับลุงทั้งคืนเลยคืนนี้
ต้มไก่ก็บอกให้สดไปเนี่ยกัน
ต้องไปให้ลุงพัวเดินยอดพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้านะคะ
ไม่น่าคิดนี่
แล้วมีอีกอันนึงแล้วยิงข่าวแว่วๆว่าตอนนี้ข่าววงในกำลังเป็นกระแส
เด็กกวนอีกวะ
วงในยังไง
ข่าววงใน ข่าววงในนะไม่รู้วงในมาจากไหนนะไม่รู้เพราะว่าข่าววงในมีหลากหลายนะ
โอเคบ่บาทนี่
มา
ใครแน่เนาะ
ใครแน่ใครแน่
ถึงเวลาแล้วได้บ่
คุณสมพีสวัสดีวันเกิดน้องโอมจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่อวยพรน้อง
กินได้หรอแม่นี่ก็กินได้เหมือนกัน
ตะเกียบบ่
โอมนะคะ
ตะเกียบอยู่ข้างหลังเท่า
ขอบคุณมากๆเลย
เอามาสิต้มไก่นะมาสิ
ต้มไก่บ่
ระวังปวดท้องนะป้ากินน้ำโค้กสันหนูป้า อันนี้แก้วนี้เนี่ยทั้งชั่วโมงป้าก็กินไม่หมดนะเนี่ย
ตอนแรก
เดี๋ยว ห่วงป้ากูจะปวดท้องเหมือนใครบางคนเหรอ
เข่า ข้างนอก
คุณติ๊กกี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลุงแค่นี้
ขอบคุณสำหรับครั้งที่สองของสติกเกอร์
ฮะ ครับไว้นั่น
วันนั้นป้าทำคลิปไป 2-3 คลิปนะใครบางคน
ปลาไม่ข้าวตอนนั้น
นะความเครียดลงกระเพาะเลย รีบไปหาหมอด่วน
ตักตอนไก่เฉยๆ มันไม่ต้องถ่าย
ต้นอ้อยอย่าตกใจนะจ๊ะลูก
ผม
ป้าคุยเล่นๆเดี๋ยวจะห่วงแม่บุญธรรมหนูนะลูก
ไม่ใส่ ต้มไก่ฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้พูดอะไร
ว้าย จะเอาลูกข่อยไปเที่ยวหน้า แกมันทำเหรอ
ย่างต้มไก่เฮีย ฝรั่งเศสตื่นจากม่วงวะ
มันเตี้ยวเดินเนี่ยมันนอน
นอนเลยนอนหรอ
เขาเผายาแล้วป้าอ๋อเขาชาปนกิจเรียบร้อยเหรอ ฮะกบกระโดดจอมหนึ่งวะเขาชาปนกิจเรียบร้อยแล้ว
ไก่ต้มไม่เป็นไรจ้ะอร่อย
เฮ้ยเฮ้ยทำยากๆดิ
โอเค
ห่วยผัวคือเอาใจเถอะมันนี่วะ
โอ้
ไม่ได้กินต้มไก่กับตักใส่ตักไห้
เออ
แต่กินหมูกระทะก็ย่างไห้ย่างไห้
เออ
บ่เห็นหุ้งบ่ฟังนะ
ปกติแล้วมันนี่วะสงสัยมันอยากล่อมันอยากล่อไว้มือแรงเจอกันเด้อมันจะบ้านะ
ส่งซิกส่งซิกส่งซิก
ชงเสกชงเสกทำทาป้อนวะ
อันนี้เจ้าอันนี้
พ่อไว้พ่อไปอาบน้ำก็เด้อกันก็ได้วะ
เฝ้าไล่เฝ้านอน
มาค่ะมาค่ะหมอดูแม่นๆนะจ๊ะตอนนี้นะคะหมอดูแม่นๆเขาบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยดูหมอนี่จะแม่นนะคะทุกคนถ้าเป็นอาชีพหมอเนี่ยนะคะเดี๋ยวยาน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ดีครับป้าครับป้า
โอเคถึงเวลากินนะบัดนี้
มา เดี๋ยวจะดูดวงให้ยานก่อน
เอาลงมาเลยเนี่ยละลายเลย
เดี๋ยวจะดูดวงให้ยานก่อนนะ
เอาไปนี่ ผักเปล่า
เมียสิ
กินผักเปล่า
อ๋อ คุณนิดมาแล้วซ่าขอบคุณค่ะ
ต้นอ้อกินผักเปล่า
Happy birthday น้ำมนต์พี่โอมใช่ไหม สุขสันต์วันเกิดน้องโอมจ้าป้าขอบคุณค่ะคุณนิดมาแล้วซ่านะคะ วันนี้จะไม่ใช่ดูดวงให้เมียชิด ให้
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์
เฮ้ยเดี๋ยว ให้อะไรดีว่าชิด
แชร์ด้วยนะคะ
ไอ้ยังอีก
แบ็คแจ็คโทษด้วยค่ะ ให้คู่ขาไอชิดที่อยู่ฝรั่งเศสแล้วกัน นะ เพราะว่าไอชิดมันเคยมีเมียอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นคู่ขาแล้วกัน เดี๋ยวจะบอกดูดวงคู่ขาเดี๋ยวเขาจะ ดูไม่ถูก
แล้วเราก็ต้มไก่
ให้เมาน้ำโคก
ข้าวสวยแล้วข้าวเหนียว
ข้าวสวยครับ
คุณกนพรบอกป้าดูให้ด้วยนะคะวสันมานะ FC ป้าที่เข้ามาชมป้าวันนี้นะคะขอให้ร่ำให้รวยนะคะนะดูดวงวันนี้ทุกคนโชคดีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร สงสัยงวดนี้จะถูกกันทุกคน FC ของป้าแตนนะคะทุกคน ดูดวงแม่น เดี๋ยววันนี้มาดูดวงยานก่อน ยานตื่นหรือยัง ถ้าไม่ตื่นก็มาดูย้อนหลังเอานะ
นอกพื้นเนี่ย
เพราะว่ายานไปดูดวงให้ลุงพลมาแล้วนะคะ
สีแล้วมันพามือ
เจ้าว่าจะเอาไปสี
ยานหาหลักฐานไม่ได้แล้วนะคะคุณติ๊กกี้คุณติ๊กกี้ขอบคุณค่ะติ๊กกี้คนเดียวกันหรือเปล่าสติ๊กเกอร์มันหลายอันจังเลยหลายสีจัง
ไปฝาก
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะคุณติ๊กกี้ สติ๊กเกอร์มันมีเส้นหลายสีบอกเพราะว่ากันก็ไม่ค่อยคือไลฟ์สดจริงๆไม่ค่อยเคยได้เลยสติ๊กเกอร์นะ
สีฟ้ามัน40
สีชมพูเลยค่ะ
สีชมพูมันหลักร้อย
ว้า
ค่อยได้
คุณติ๊กกี้ให้ตั้ง3 ครั้งเลย
ของค่อยได้
คือป้า
ของค่อยก็ได้แต่สีฟ้า
ฮะ สงสัย FC เห็นว่าวันนี้วันเกิดพี่โอมหรือเปล่าแต่วันนี้ดูดวงให้ยานก่อน ยานตื่นหรือยังเดี๋ยวจะดูดวงให้อย่าขัดจังหวะนะคราวนี้ ดูอยู่เหรอ
เบิ้งอยู่
เดี๋ยวนี้ดูดวงให้ยานก่อน ตอนนี้ยานก็
อีหยังเบิ่งหยัง
ดูดวงยานก่อนนะวันเดือนปีเกิด ดูดวงยานก่อน โอเคโอเค ป้าดูแม่นหรือเปล่าตอนนี้ บ้านยานเนี่ยอยู่แถวชานเมืองนะคะชานเมืองอยู่แบบคล้ายกับ ในโซนชนบทนะของฝรั่งเศส นะคะทุกคน ไม่รู้ดูแม่นหรือเปล่านะยานอันนี้ดูบ้านก่อนดูบ้านก่อน นะดูบ้านก่อน ถ้ายานบอกว่าแม่นเนี่ยยานบอกนะ
ไม่มืดหรอกไม่มืดแล้วเนี่ยระว่างนะ
บ้านยานเนี่ยอยู่แถวชานเมืองใช่ไหม
มืดบ่
ชานเมืองนะคะยาชานเมืองเนาะ
มืดมันก็นั่งอยู่
อยู่ห่างไกลความเจริญนิดนึงอยู่
กระยาดอก
มานิดนึง ห่างไกลความเจริญมากห่างไกลในเมือง บ้านยานนะบ้านยาน อย่าถามนะว่ารู้ได้ไง รู้หมดแหละนะรู้หมดแหละนะ
แหวนหมอนั่งเหรอวะ
เจ้าอย่าปิดกัน
โอ้ระยะขาดมิด
ดูลายมือก่อนดูลายมือก่อน
ดู
เด็กๆมาทางนี้เด็กๆมาทางนี้
ไม่ได้
เด็กๆมาทางนี้
ดูลายมือไม่ได้เพราะว่า
มีคนครบนู่นน่ะ
มองไม่ทันดูลายมือไม่ได้
มาทางนี้ลูกมาทางนี้หน่อยไปนู้นไปนู้นไป
เรียกเด็กๆเด็กๆก็ไม่มานู่นไปแล้วจ้านู่น
นู่นนู่นไป
ยายสมอนไปแล้วจ้า
ไปนู้นเลยลูก
น่ะกินเป็นเพื่อนยายหน่อยนะ
เศร้าว่าวเนี่ยนะสิดูดวงให้ย่าน คนอื่นเขาดูลายมือนะคะ ทุกคนเวลาดูดวงนะคะ
ช่วยชามนะ
คนอื่นนี่เขาดูลายมือ แต่ว่าป้าดูดวงให้ยานเนี่ยดูลายหน้านะคะดูลายหน้า นะเพราะว่าลายหน้าเนี่ยมันเส้นเยอะนะคะ เส้นเยอะ ก็จะดูลายหน้าเอา
น้องตองเอา
ขอบคุณทุกคนที่
จานไม่ด้วย
Happy Birthday พี่โอมนะคะ นะคะ คุณบุญญาภาสวัสดีค่ะนะคะปลาช่างแม่งสวัสดีค่ะคุณมัมมี่สวัสดีค่ะคุณชนาการนะคะ ข้าวหอมสิงห์บุรี
อ้าวนี่ดูมาแล้วมาเนี่ย
โอ้ยยายยังไม่ตายเขาแกล้งยานป้ารู้ป้ารู้
ที่ได้กินมาแล้วไปอยู่
ป้ากำลังจะดูดวงให้อยู่ เพราะว่ายานเนี่ยเขาชอบดูดวง ป้าจะดูดวงให้ดูจากลายหน้านะ ยานสาวพันปีใช่ ต้องดูจากลายหน้า เพราะว่าหน้านี้หลายเส้นนะหลายเส้นลายยิ่งกว่านิ้วมือ นะดูลายหน้าแล้วดูตามลายหน้าแล้วเนี่ยชีวิตสับสนนะคะ นะชีวิตสับสน สีชมพูอีกแล้วอาทิตย์
โอ้อะไรเรียมพูดแท้
ฟิตบี้ฝากค่าขนมวันเกิดให้นางโอมค่ะโอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณเลย
ฟิตบี้
คิตตี้
วงเล็บวงเล็บไม่วงเล็บ
ในสมอนนั่ง
คือที่ได้ไม่ใช่เพราะตัวเองไลฟ์นะเพราะลูก
วันเกิดวันเกิดลูก
เราต้องห่วงกล้อง
เพราะวันเกิดพี่โอมไม่ใช่ เพราะเวลาป้าไลฟ์ทุกทีป้าจะ <laughs>